นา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 คนคน
ตอนนี้น้องๆเขากำลังตื่นเต้นครับเพราะว่าศิลปินในดวงใจเขามาถึงแล้ว
ไม่น่าขึ้นไปเลยไม่น่า พี่เพื่อนผม เจอกันพรุ่งนี้พี่พรุ่งนี้เจอกันพี่ดัง
เป็นไงคืนวันนี้รู้สึกคุ้มไหมเนี่ยเรานั่งรถมาจากกรุงเทพ
คุ้มมากพี่คุ้มมาก
อืม
สนุกมากแล้วพี่ดังก็ดีมาก entertain ดีมาก
อืม
ต้นจนจบเลย
นั่งรถมาจากกรุงเทพเนี่ย200กว่ากิโลเมตร2-3 ชั่วโมงไหนจะมารอเขาอีกไหนอะไรเงี้ย เราได้คุยกับเขาแป๊บเดียวนี่รู้สึกโอเคไหม
พี่เป็นจุดสุดยอดแล้วนะถ้าเกิดสมมติแฟนคลับดังอย่างเงี้ยกลุ่มอื่นอาจจะไม่มีโอกาสได้คุยอะพี่
อืม
ก็คือแบบเราก็ดีใจแล้วอะที่ดีกับเราขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่เข้าใจป่ะ
อืม
แล้วก็ชวนไปนครพนมต่อพรุ่งนี้
<laughs> เล่น 4 โมง
เหรอ
เล่น 4 โมงเย็น
เย็น
โทรหาคิวบอก4 โมงเย็นที่โรงแรมนี้ไปนะต้องไป
แล้วจะไปไหมไปนครปฐมนครพนมกับเขาอีกไหม
มันไกลอะพี่ คงไม่ทันใช่
นะ
เล่น4 โมงเย็นอะพี่
เดี๋ยวกลับมาเรียนไม่ทัน
เราไปบอกว่าอุ้ยจะไปจะไปแต่แบบดันไปเบี้ยวเขาเพราะไม่รู้อย่างเงี้ยเราพอแบบไม่ได้ไปเสียใจไหม
ไม่ไปบอกเขาไม่ไปบอกเขาพี่ก็ไม่ว่าอะไร
ถ้าไปได้ก็จะไปส่งสนามบิน
สนามบิน
ใช่ถ้าเกิดเราไปเองไปด้วยตัวเองไม่ได้เราก็จะไปส่งเขาขึ้นเครื่องหรือก็แล้วก็ไปรับกลับอะไรอย่างเงี้ย
ไอตอนที่ไปเบี้ยวเขาแล้วแบบไม่ได้ไปเนี่ยรู้สึกผิดไหม
ผิดมากผิดมาก
ผิดค่ะพี่ แต่ก็บอกเขาตามตรงอะพี่ว่าเออมีติดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ว่าอะไร
อ๋อนี่พรุ่งนี้เราจะไปส่งเขาขึ้นเครื่องวะ
ใช่ค่ะ
7
อ๋อ
7 โมงเช้า
โมงเช้า
7 โมงเช้าโหนี่เดี๋ยวตอนนี้คอนเสิร์ตเลิกแล้วเนี่ย
ใช่
ตอนนี้ตี 1กว่าแล้วกำลังกลับกรุงเทพเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปส่งเขาที่ดอนเมืองตอน7 โมงเช้าอีก
ค่ะ
เฮ้ยพี่ เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยบ่อยอย่างแบบเลิกเผา2 ตี 2ถึงบ้านตี 3นอน1 ชั่วโมงตี 5ออกมาสนามบินเพราะว่าเขาแบบไปเช้าตลอดเลยพี่เขาต้อง
โอ้โหเรา
ไปเช้า ก็ตื่นไปรอสนามบิน
ไม่ง่วงเหรอ
นั่งนอนนอนแท็กซี่เอาพี่นอนหลับแท็กซี่
ตอนนี้เวลาตี 3เศษๆแล้วครับแต่ว่าแนนกับเพื่อนๆเพิ่งกลับมาถึงห้องพักดูท่าทางเหน็ดเหนื่อยเอาเรื่องทีเดียวแต่ว่าน้องๆก็มีเวลานอนประมาณแค่2ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาตั้งใจว่าพรุ่งนี้ตอน6 โมงเช้า เขาจะออกจากที่นี่ไปที่สนามบินดอนเมืองเพื่อไปส่งศิลปินในดวงใจของเขาไปจังหวัดนครพนม
แล้วแนนจะมาปะเนี่ย
พี่ไม่ได้นอนเลยเหรอคะ
ง่วงไหม
อะไรนะคะ
ง่วงไหม หายง่วงยัง
เริ่มดีแล้วพี่ดีขึ้นแล้วดีขึ้น
6:30ตื่นมา
ฮะ โอ้ นี่ก็นอนไป2-3 ชั่วโมงเอง
ใช่
เมื่อคืนหลับยาวดิ
ยาวเลยพี่
นี่แบบว่าอึดมากนะนี่พี่กลับไปนอน2 ชั่วโมงเองยังไม่แค่ไม่อยากลุกเลยนี่ยังลุกขึ้นมาได้นะ
เห็นเวลา6:30มันก็เด้งขึ้นมาไม่ไหวไม่ทันแล้ว
ไปไม่ทันทำไงเนี่ย
ก็ปากพี่เออ
ฮะ
ก็ต้องยอมรับ
ไปไม่ทันไม่เป็นไรหรอ
ไม่เป็นไรพี่
แต่ต้องไปก่อนยังไงก็ต้องไป
ใช่ ใช่
นอนเมื่อคืนเป็นไง
2 ชั่วโมงเหรอ
2 ชั่วโมงครึ่ง
ไม่ง่วงพี่ชินละ
มันอาจจะดูเป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะครับสำหรับคนที่ไม่ใช่แฟนของศิลปินตัวจริงแต่สำหรับ แฟนตัวจริงกลุ่มนี้ การได้มีโอกาสมาพูดคุยกับศิลปินเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงหลังจากที่ อดตาหลับขับตานอนมาตลอดคืนดูเหมือนว่ามันเป็นความสุขที่อธิบายได้ยาก เมื่อดังพันกรได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในหัวใจของบรรดาแฟนเพลงวัยรุ่นกลุ่มนี้ไปแล้ววาระสำคัญและวันสำคัญในชีวิตของเขาก็คือวันสำคัญในชีวิตของบรรดาแฟนเพลงกลุ่มนี้ด้วยเช่นกัน
มาร่วมพิธีงานบวชของพี่ดัง ก็วันสำคัญทั้งทีก็ต้องมา รู้สึกปลื้มใจแทนพี่
ไม่ได้เจอแล้วไม่คิดถึงเหรอ
ก็รู้ว่าเขาบวชอะพี่คงมาคุยกับเราไม่ได้อะเอออยู่ตามงานก็ได้แบบเออมาเป็นกำลังใจให้ก็พอแล้วพี่
งานต่อไป
งานต่อไปก็คือวันเกิดเลย
วันนี้เป็นวันพิเศษของศิลปินในดวงใจของเขาครับ เขาเลยมีของขวัญพิเศษมามอบให้ บอกว่า ทุกปีนี่จะต้องมีของขวัญให้อย่างนี้ทุกปีเลยหรือเปล่า
ก็ทุกปี
ทุกปีเลยเหรอโหแต่ปีนี้ชิ้นใหญ่มากเลยนะ
ค่ะ ก็ปีที่แล้วก็พอๆกันค่ะ
ปีแล้วก็ชิ้นใหญ่อย่างนี้เหมือนกัน
ก็เป็นรูปเหมือนกัน
เหรอ
โอเค
ส่วนใหญ่เวลาเลือกของขวัญนี่ใครเป็นคนเลือก
ก็ช่วยๆกันออกความเห็นนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็รูปมันดูดีอะเนอะมันดูแบบเก็บได้ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวคืนนี้นี่ จะรอกันถึงกี่โมงกว่าจะ
ก็จนกว่าจะเจอพี่เขาอะ
จนกว่าจะเจอเลย แล้วถ้าเกิดเดี๋ยวยังไงแล้วพี่เขาจะออกมารับหรือว่ายังไง
ไม่พอดี เนี่ยพี่ถามข่าวแถวๆเนี้ยเขาบอกว่าพี่ดังออกไปข้างนอกเดี๋ยวก็คงเข้ามาอะไรเงี้ยก็คงเจอแน่ๆค่ะ
ก็คืนนี้เราก็ต้องรอจนกว่าเขาจะเข้ามา
ใช่
ดึกรอจนดึกไหม
ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะเข้ามากี่โมงพี่แต่วันนี้ limit คือต้องเจอนี่
ก็ใครเขียนอ่ะใครเขียนพันก่อนอ่ะ
สาทำตัวขาวได้จะได้สว่างวะ นี่คือรูปถ่ายของกลุ่มใช่ป่ะ
จริงๆมีอีก
ติดไว้บนของขวัญ
เพิ่งไปถ่ายเมื่อกี้
เหรอ
โอ้ย
อ้าวแล้วติดไว้ข้างหลังแล้วเดี๋ยวเวลาเขาแขวนแล้วเขาจะเห็นได้ไงเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไอ้คนนี้สวยเนาะ Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. พี่แกะเลย พี่แกะเลย สวยไหมคะสวยไหมคะ
งามงามฮะ
ใครงามคะ
พี่แล้วนี่ดังจะกลับไปเมื่อไหร่ครับ
กลับวันเสาร์นี้นะครับ
เสาร์นี้
ครับ
รู้เวลายังครับ
ไฟล์การบินไทยครับบ่าย 2
อ๋อบ่าย 2
ครับผม
จำแฟนเพลงที่มากันประจำได้ไหมครับ
เพื่อจะจำหน้าได้แต่ชื่อนี้ก็ พอได้
เราก็กลุ่มด้วย
เอาขมแมวหน่อยไม่หมด
เฮ้ย
เอานะครับให้ยืนหน่อยมองไม่เห็นหน้ากัน เอานะครับ1 2 3
โลกมีเรื่องราวเรียงราย เก็บงำความหมายซ่อนอยู่ ไม่ออกไป คนไม่เคยรู้จัก รู้ใจ ต้องไปคิด ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดูคุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็น อยากเย็นจึงยอมดิ้นรนคนคนคน ชีวิตนั้นมีหลาย
แม้จะเป็นการจากลาเพียงชั่วคราวนะครับแต่สำหรับแฟนเพลงวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นการลาจากชั่วคราวหรือถาวรก็ล้วนสร้างความเศร้าโศกเสียใจและห่วงหาอาทรได้ไม่น้อยทีเดียวเรื่องราวของแจงและแฟนเพลงวัยรุ่นกลุ่มดังเดี่ยวคนเดียวดังยังไม่จบนะครับเราจะเกาะติดชีวิตพวกเขาไปอีก1สัปดาห์เพื่อค้นหาคำตอบที่ว่าเบื้องหลังน้ำตาและความเศร้าโศกนี้ซ่อนนัยยะแห่งความเปลี่ยนแปลงทางสังคมไว้หรือเปล่าหรือเป็นเพียงการแสดงออกที่ไร้สาระติดตามคนค้นคนสัปดาห์หน้านะครับ
ดู VCD คอนเสิร์ตเขาอย่างเงี้ย
โลกมีเรื่องราวเรียงราย
ดู ไม่ค่อยดูจบนะพี่ไม่อยากดู จนจบกลัวมันจบ
เก็บงำความหมายซ่อน
เหมือนจะไม่ได้เจออีกซึ่งจริงๆเปิดใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ออกไป
แต่ว่า มันจะจบแล้วไม่ดูตอนจบดีกว่า ก็เลยไม่ดู
คนไม่เคยรู้จัก
จะดูแค่แบบใกล้จะจบอะ
หากมองหน้าไม่รู้ใจ
ตอนเขาจากเขาบอกลาจะไม่ดู
หากสิ่งที เห็นไม่เป็นอย่างคิดมากมาย ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดู คุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็น อยากเย็นจึงยอมดิ้นรนคนคนคน